มันมันสนุกนะครับแต่
สนุก
มันจะเหนื่อย
เหนื่อยยังไงอะ
ใช้คำว่าเหนื่อยตัวใหญ่เลย
ก็
มันมันหนักตรงที่เราแบกเป้ด้วยแบกปืนด้วยครับ
อ๋อ
บวกน้ำหนักไปประมาณสิบโลกว่าจะหลุดพ้นมาได้โอ้โหเกือบเป็นลมอ่ะ
อืม โอเค ไป
ไปต่อครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามีภารกิจไปรับพลทหารเพิ่งฝึกเสร็จครับออกจากค่ายวันแรกนะครับผม ไปดูความรู้สึกนะว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงเมื่อได้ออกจากค่ายครั้งแรก อยากกินอะไรอยากทำอะไรนะครับไปดูนะครับไป นี่ครับนี่เราก็จะถึงขนส่งแล้วนะครับ นี่เพียบเลยนะพลทหาร นี่พลทหารใหม่หมดเลยนะครับเนี่ย มาแล้วครับมาแล้ว พลทหารใหม่ มาพร้อมเพื่อน ดีครับ ดีครับ ไป ไปไหนกัน
ไปไหนดีพี่
อยากไปไหนแล้ว โอ้โหสภาพ
โคตรดำอ่ะ
อยากไปไหนครับ อันดับแรก อยากกินอะไรข้างนอกที่เคยกินไหม
ทุกอย่างอ่ะ
อะไรอ่ะไปดิ
เหล้า
กินอะไรเล่าตอนนี้วะไปไหนอ้าวคืนนี้ท่องราตรีไหม
ไปทำอะไรดีครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปร้านอาหารป่า ถึงแล้วครับป้าหมูอาหารตามสั่ง
คนน้อย
นี่ปกติคนเยอะนะแต่เรามาเวลา บ่าย อืมเหมือนเปิดโลกกว้างวันแรกครับ
ท่องโลก
<laughs> ท่องโลก
สองเดือนไม่ได้ออกข้างนอก
สองเดือนไม่ได้ออกข้างนอก
แล้วครับ
เป็นไง
อดไปแล้วตอนนี้
<laughs> หมด
จ่อยเลย
ร้านเด็ดครับ อันนี้อันนี้ผมมาสามสี่ครั้งแล้วนะยังไม่ได้กินเลยนะ
จะไปกินอะไรอะเรา
เออ ไปไปหาใหม่
โอ้ เขา
โอเคครับสรุปจะกินก๋วยเตี๋ยว ร้าน
เชยครับ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ที่เราปะ
ไม่ใช่ของเรา
<laughs> อันนี้อันนี้ อันนี้ใช่ไหม เออตรงนี้แหละ อืม ชิมก่อน อันนี้ยังไม่ได้ปรุงใช่ไหม
ยังไม่ปรุงครับ
อ่าชิมดิ เป็นไง
ร้อนร้อน
ความรู้สึกแรก หลังจากออกค่ายมากิน
สวรรค์
สวรรค์เลยเหรอวะ ขนาดนั้นเลย
ขอขอกินก่อนนะครับ
อ่า โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยครับก๋วยเตี๋ยว
เป็นไงเป็นไง
อร่อยดี อร่อยครับ ไม่ได้กินมาตั้งสองเดือนอะ อร่อยขึ้นเยอะเลยอะ
<laughs> ไปครับเดี๋ยวไปพักผ่อนครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับ
แล้วเจอกันครับ สวัสดีตอนเย็นครับ สิ่งที่พลทหารเป๋อรอมาทั้งสองเดือน
พร้อมครับ
นี่รอแล้วใช่ไหม
รอนานละ
แต่ก่อนจะได้กินนะต้องทดสอบสภาพร่างกายกันก่อนนะครับผม
ไปวิ่งกันครับ
ครับไปดูกันครับสวยแล้วฝนตก
ฝนตกแล้วครับ
ยังไม่ได้ถึงไหนเลย หาที่หลบฝนนะครับ นี่ไปทดสอบความแข็งแรง ขึ้นดอย เขาสมอแคงครับเดี๋ยวเราจะเดินลงมาแล้วก็เดินขึ้นไป ถ้าฝนไม่หยุดตกก็ ถ้าฝนหยุดตกก่อนนะครับ มาครับพาพลทหาร
พร้อมครับ
มาที่แรก พระมหาชัยเจดีย์ศรีสมอแคงนะครับ อยู่บนเขานะครับ นี่วิวรอบๆและเดี๋ยว เราจะเดินลงไปข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมาอีกรอบ เพื่อมารับ เครื่องดื่มเย็นๆ ให้กับพลทหารเราที่ขาดไปสองเดือนนะครับ <laughs> อ่ะ ไปลุยกันต่อเลยครับ ที่นี่ต้องมาสองคนครับเพราะว่ามาคนเดียวนี่มันจะเสียวๆนิดหน่อยเพราะข้างทางนี่อืมเอาเรื่องครับ ไปดูข้างหน้าเลยครับ คืออยู่ในค่ายนี่ไม่เคยแตะแอลกอฮอล์เลย
ไม่เคยเลยครับ แม้แต่โลแม้แต่โลโก้ก็ไม่ได้เห็นครับ
ไม่ได้เลย โอ้โห
สักโลโก้เลย เห็นแต่เห็นแต่ขวดน้ำเปล่า
แล้ว อืมกินแต่น้ำเปล่า
ใช่ครับ
น้ำอัดลมพอได้กินไหม
น้ำอัดลมได้กิน วัน อาทิตย์วันนึงต่ออาทิตย์ครับ
อ๋อ แต่เป็นไงบ้างนะ
ก็ จากอ้วนๆก็ผอมเลย
ลงมากี่โลเนี่ย
ลงมาหกโล
โอ้โห หกโล อือ
แค่แค่วิ่งวิ่งแค่วิ่งตอนเช้านะครับ
อ๋อ
วิ่งวันละห้ากิโล
วิ่งเลยเหรอไม่เดินนะ
วิ่งสลับเดินครับมีวิ่งสลับเดินบ้าง
อืม
แล้วก็ช่วง ช่วงใกล้จะเข้าหน่วย ช่วงใกล้จะย้ายมาหน่วยเขาก็วิ่งยาวเลย
โอ้ อ๋อแรกๆให้แบบเดินเดินได้ก่อน
ใช่ครับ แรกๆเขาจะให้เดินครึ่งเดินครึ่งวิ่งครึ่งครับ
อ๋อ แล้วเป็นไงครับแฟนเอ้ยสาวๆไปไหนหมด
หนีหมดแล้ว
หนีหมดแล้ว
หนีไม่มีเลยสักคนเลย
อ้าว
ก็หนีไปมีไม่มีแฟนกันหมดเลย
อ้าว งี้ทำไงอ่ะ เสียใจไหมครับ
เสียใจครับไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
<laughs> ไปเป็นทหารนะฮะดูไว้ฮะไอเหนือมึงโดนแน่
เออ
เออบอกไอเหนือดิ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเจอเลย
เดี๋ยวรู้
เนี่ยอ้วนๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวผอมแน่อย่างเงี้ย
ไงเหนื่อยนะ
เออ
ไป นี่ครับและนี่ ก็คือเหตุผลที่ผมไม่กล้ามาคนเดียวนะครับ เพื่อนๆ
อยากเปรี้ยวเลย
โอ้โหอย่างเปรียวแล้วก็
อันนี้แค่นิดๆนะเนี่ย
อันนี้แค่นิดๆนะครับเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้ามีอีกนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าใจคิดไปเอง ชันมากนะครับในกล้องอาจจะดูไม่ชันนะ เดี๋ยวขาขึ้นรู้เรื่องครับ ระหว่างทางครับ มีวัด แต่ มันเงียบอะ ไม่ไปอะเราไปเดินดีกว่า
เจ้าถิ่น
เจอเจ้าถิ่นครับ โอ้โหเห่าใหญ่เลย เจอม้าครับมีม้าด้วยไม่ได้มัดด้วย มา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  มามามา ก็ไม่สนใจเราเลยครับกินอย่างเดียว ไปต่อ สุดยอดครับพี่ ทักทายนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะเป็นขาขึ้นแล้ว หวั่นไหมฮะ
ไม่หวั่นครับ
นี
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วครับ
่ นี่ไปดูกัน
ชิวๆครับ
ตอนนี้ยังลงชิวๆสบาย เล่าประสบการณ์เดินทางไกลในการเป็นทหารให้ฟังหน่อย
ก็ มัน มันสนุกนะครับแต่
สนุก
มันจะเหนื่อย
เหนื่อยยังไงอะ
ใช้คำว่าเหนื่อยตัวใหญ่เลย
โอ้โห
เพราะว่ามันจะไม่ได้หลับเลยมันจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรเลยเลยอ่ะ
กี่วัน
หนึ่งวันเต็มๆครับ
อือหือ ก็
มันมันหนักตรงที่เราแบกเป้ด้วยแบกปืนด้วยครับ
อ๋อ
บวกน้ำหนักไปประมาณสิบโล
เออสุดยอดครับ นี่ครับพลทหารเรา
กว่าจะหลุดพ้นมาได้โอ้โหเกือบเป็นลมอ่ะ
อืม โอเค ไป
ไปต่อครับ
ไปพี่น้อง เรามาถึงข้างล่างแล้วเรากำลังจะเดินกลับขึ้นไปครับ เดินชันนะฮะวันนี้ทดสอบสมรรถภาพร่างกายพลทหารนะครับ
มันเดินขึ้นเขาเลยครับ
เหมือนเดินขึ้นเขาใช่
แต่แค่ไม่ไม่ได้ใส่คอมแบทครับตอนนี้ใส่รองเท้าแตะอยู่
โอ้โห
รองเท้าแตะอยู่
อันนี้คือ ยังไม่พร้อมนะฮะชุดเชิ้ตอะไรก็ไม่มีนะครับ
ใช่ครับ มาแค่รองเท้าแตะเลย
ออกจากค่ายก็มานี่เลย
ถอดเสื้อผ้ามาเลยครับ
อืม วันนี้ทำงานไหม
ทำครับ
อ่าจัดไป อยากเล่นดนตรีครับแต่ผมไม่ว่าไม่ใช่อะอยากกินเหล้า
นานๆทีครับ
อืม
หมายถึงเล่นดนตรีนะ
อ๋อ ไปขึ้นไปต่อ สุดยอดเลยครับ มันเดินชิวเลยครับ มันฟิตจริงๆผมนี่หอบเลย มันเร็วจริงๆ เพื่อน้ำเย็นๆที่ตรงจอดรถไปครับ ประสบการณ์ในการฝึกนี่เล่าให้ฟังหน่อยฮะ เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้าไป
ประสบการณ์การฝึกเหรอเริ่มแรกเนี่ย เขาจะไม่ทำอะไรหรอกครับ
อืม
เขาจะเหมือนผมเหมือนเราเป็นเด็กอ่ะเหมือนเราเป็นเด็กอนุบาลเลย
อ่า อ่า
เข้าไป
ฝึกโหดไหมโหดฝึกอะ
ฝึก
ระดับนี้โหดยัง
อาทิตย์ที่สองเนี่ยยังครับ
อ๋อ
ยังไม่มีการทำอะไรกันเลย
อ๋อปรับสภาพก่อน
ใช่ครับ
ยังไงต่อ
ปั๊บอาทิตย์ที่สามแค่นั้นแหละไม่ได้เที่ยวทำงานเนี่ยทำงานมาทำงานก็ทำงานเอาตังค์แล้วก็เอาไปไปรับปริญญาไงก็น้าบอกว่าเขาไม่ให้แล้วเขาให้แค่ตอนเข้าเรียนอ้าวทำไมไม่รับอ่ะ
อ่า ออกค่ายมาแทนที่จะไปหาแฟนหาพ่อหาแม่ ไม่ไปครับออกมาทำงานโอ้ย
แล้วทำไมไม่ได้ให้
สาวโทรตามแล้ว <laughs> มาต่อกันครับเมื่อกี้
อ่าเมื่อกี้อาทิตย์ที่สองใช่ไหมครับ
มี อันที่สองอ่าต่ออันที่สามนะเป็นไง
มาอาทิตย์ที่สามแล้วการฝึกคือเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ไม่ได้หนักมากแล้วครับ
อืม
เพราะว่าเขากลัวทหารใหม่เป็นโรคเป็นโรคลมอ่ะ
อ๋อร้อนด้วยแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือฝึกไปแบบเบสิกแล้วก็มาตรฐานของเขา
ครับ
โอเคแล้วมันหนักจริงๆช่วงไหน
หนักจริงๆคือก่อนจะเดินทางไกลเลย
อ่าประมาณอาทิตย์ที่เท่าไหร่
คือมันมัน มันจะเข้มเลยครับอาทิตย์ที่หกที่เจ็ดนี่แหละ
อ่า อ่า
เกือบท้ายๆเดือนเลยแบบโอ้โห
ของจริงแล้วไอ้เนี้ย
อันนี้ของจริงคือฝึกเริ่มเริ่มเจอแดดบ้างเริ่มได้แบบเคลื่อนไหวเยอะขึ้น
อ่า
วิ่งนู่นวิ่งนี่โอ้
แต่ก็ดีนะร่างกายแข็งแรง
ใช่ครับจากจากมีพุงนี่คือหดหดเลย
ยุบเลย
หดหดไปเลยอ่ะ
<laughs> ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว
ใช่ครับ
ฝึกวินัยด้วย
ครับ
ดีไหมวินัยข้างใน
วินัยข้างในคือถ้าคนที่มันดีอะคือดีเลยครับ
อ๋อ
ไอคนที่ไม่ดีก็มันก็ช้ากว่าเขาหน่อยนึงเนี่ยครับ
อืมโดยรวมแล้วก็โอเค
โอเคครับฝึกก็ไม่ได้หนักถึงแบบขั้นโหดเลยครับ
อ่าเพราะเราเป็นพลทหารเนาะ
ใช่ครับเขาเขากลัวเราเขากลัวเป็นอะไรครับ
ยังไม่ อ่าโอเคครับ พูดเยอะไปเยอะแล้วครับเหนื่อยครับ มันให้กล้องมันมันเหมือนไม่ชันนะครับแต่ดูครับชันมากเลยนะครับ
เอ็นตัวขึ้นเลย
และอีกไกลเลยเนี่ยนู่นครับ มันเดินถึงแล้ว ผมยังไม่ถึง มันฟิตจริงๆนะ เอาเลย ยอมแพ้ ไป ในสุดเราก็ถึงแล้ว ครับผม โอ้พี่ๆจักรยานเขาขึ้นมาเขากำลังจะลงกันนะครับ เดี๋ยวไปดูชมวิวแถวนี้กันก่อน ไป พักก่อน
นี่
เรามาถึงแล้วให้ดูน้ำ
item item ลับเรา
เทียมรับแช่น้ำแข็งไว้เย็นๆเลย อุ้ยน้ำย้อยครับ ปิดไม่ได้ เดินมาเหนื่อยๆต้องกินน้ำเย็นๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปตัดเอา เอา มัดยังไงล่ะเนี่ยแกะยังไง สติ
หมัดแน่น
สติไม่มีแล้วตอนนี้เหนื่อย โอ้
นี่ดูครับดูครับ นี่อ่ะ
นี่ครับหมายถึงอันนี้เนี่ย อ่า
หมายถึงขวดขวดใสๆนะครับ
ใส่ใส่ใช่
อันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยว
อันนั้นเอาไว้เอาไว้ทีหลัง อันนี้ในวัด เรา ไปกินที่อื่น อ่ะ
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ไปพักผ่อนกันก่อนครับพี่น้อง ข้างบนตรงนี้นะครับจะมีเจดีย์ แล้วก็ ตรงนี้เป็นพระนเรศวรนะครับ นี่ แล้วก็ข้างหลังครับนี่
เดี๋ยวที่นั่ง
เป็นที่
ที่ชมวิว
เหมือนสกายวอล์กนะฮะชมวิว เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับมีสะพานปูน แบบนี้ ให้เราได้เดินดูวิวข้างหน้ากันฮะ ไปขึ้นไปดูตรงนี้นะ ว้าว
มืดเลย
นี่วิวตอนเย็นหกโมงนะหกโมงเย็น พิษณุโลกวังทองครับ เขาสมองแค่ เป็นไง รู้สึกดีไหมดีกว่า
สดชื่น
<laughs> ได้ออกมาอะไรเจออย่างนี้บ้างไง
ได้ทำเงี้ยสดชื่นกว่าเยอะ
เออเดี๋ยว คืนนี้สดชื่นกว่าแน่นอน
ครับ
เพราะเราจะไปทำงาน
ใช่ครับเราจะไปท่องราตรีกันต่อ
งาน งานเราคือเป็นนักดนตรีนะครับ
ใช่ครับ
เราไปดูบรรยากาศกลางคืนกัน เดี๋ยวเราเดินทางกลับครับพี่น้องครับ
ครับ
เจอกันตอนดึก
ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวไม่ทันครับ
ใช่ ทำงานกี่โมง
ทุ่มครึ่งครับ
โอ้โอเคไปครับก่อนเข้างานแวะ ซื้อไก่ครับ สงสัยไม่ได้กิ๊กไม่ได้กินนาน
เอาวิงแซ่บสี่ชิ้นครับกลับบ้าน
เอาอะไรนะ
วิงแซ่บครับ
นี่
ทำงานต่อครับ
มา มาเร็วเข้มเร็ว
แค่
ได้แล้ว
แค่สี่ชิ้นพอครับกินไม่เยอะ
ไปครับเรียบร้อยภารกิจวันนี้ มาทำงานต่อ ลุย